สิบ สถานที่ลึกลับรอบโลกที่มนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือน เคยสงสัยกันหรือไม่ว่าโบราณสถานเก่าแก่บางแห่งบนโลกนั้นมีอายุอานามมานับพันๆปี ทำไมลักษณะสถาปัตยกรรมช่างดูยิ่งใหญ่อลังการ และมีโครงสร้างที่ซับซ้อนจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์โบราณ แม้จะมีผู้คิดค้นทฤษฎีน่าเชื่อถือออกมาอย่างมากมาย แต่สุดท้ายก็เหมือนจะกลายเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ หลายฝ่ายจึงตั้งข้อสงสัยว่าหากไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ก็อาจเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาเหนือกว่าเราจากดาวดวงอื่น หรือที่เราเรียกกันว่ามนุษย์ต่างดาวนั่นเอง ทฤษฎีเรื่องสิ่งมีชีวิตจากต่างพิภพนั้นเป็นหนึ่งในความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนาน บางส่วนก็ว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่จากหลักฐานที่นักโบราณคดีได้ค้นพบในสถานที่ต่างๆ ก็พอจะทำให้เชื่อได้ว่าเราอาจไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลนี้ ต่อไปนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวจากรอบโลกที่มีความเชื่อและหลักฐานว่ามนุษย์ต่างดาวอาจเคยมาเยือนโลกของเราจริงๆ หนึ่ง Crop Circles หรือวงกลมประหลาดกลางทุ่ง พบหลายแห่งในประเทศแถบยุโรปตามทุ่งข้าวโพด ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ถั่วเหลือง Crop Circle ถูกพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ประเทศอังกฤษ วงกลมประหลาดที่เกิดจากต้นพืชนั้นล้มลงโดยที่ก้านจะไม่หักเลยซะทีเดียว แต่จะงอลงมาประมาณหนึ่งนิ้วจากพื้นดิน กินอาณาเขตกว้างกระจายไปทั่วทุ่ง เมื่อมองจากมุมสูงจะเห็นเป็นรูปทรงเรขาคณิตที่มีความสลับซับซ้อน ถึงปัจจุบันนี้มีรายงานการค้นพบ Crop Circles กว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง ส่วนใหญ่เกิดทางภาคใต้ และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในรัศมี ห้าสิบ ไมล์จากสโตนเฮนจ์ Crop Circles ในยุคแรกๆ มักเป็นรูปทรงกลมหรือวงกลมกับวงแหวน แต่ในยุคหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา ขนาดและรูปแบบของมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงแรกมีรายงานจากแหล่งข่าวต่างๆในอังกฤษกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า Crop Circles เกิดขึ้นจากฝีมือของคนกลุ่มหนึ่ง แต่ในท้ายที่สุดเรื่องราวก็ถูกเปิดเผยว่าเรื่องนี้เป็นเพียงความพยายามที่จะปิดข่าวลือเรื่องมนุษย์ต่างดาวของกระทรวงความมั่นคงในประเทศอังกฤษเอง กระทั่งในปี สองพัน มีกลุ่มที่เรียกตนเองว่า Circles Markers ได้ออกมาเปิดเผยตนเองว่าเป็นผู้สร้าง Crop Circles ที่วิจิตรพิสดารหลายสิบแห่งทางภาคใต้ของอังกฤษมากว่า สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันจึงมีผลการศึกษาร้อยละ แปดสิบ ของ Crop Circles ว่าเป็นฝีมือของมนุษย์เอง ส่วนที่เหลือนั้นยังเป็นปริศนา ทฤษฎีหลายทฤษฎีถูกตั้งขึ้นมาเพื่อตอบคำถามนี้ มันอาจเป็นข้อความหรือภาษาที่ใช้สื่อสารกันระหว่างมนุษย์ต่างดาว หรืออาจเป็นแค่วงกลมที่สร้างขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจก็เป็นได้ สอง Ancient Cave ภาพวาดโบราณในถ้ำหิน สามารถพบได้ตามถ้ำโบราณหลายแห่งทั่วโลก ศิลปะโบราณอายุราวหลายพันปีที่ชวนให้เชื่อว่ามนุษย์สมัยก่อนเคยติดต่อกับเทพเจ้าหรือผู้ที่มาจากฟากฟ้า สิ่งที่น่าแปลกก็คือ ภาพเขียนเหล่านี้มีปรากฏอยู่ทั่วโลก ยกตัวอย่างเช่น ภาพเขียนจานบินและมนุษย์ต่างดาวที่ทะเลทรายซาฮารา อายุประมาณ หกพัน ปีก่อนคริสตศักราช ภาพวาดตามผนังของชนเผ่าอบอริจินที่เมืองคิมเบอรี อายุประมาณ ห้าพัน ปี สาม The Bermuda Triangle สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา น่านน้ำอาถรรพ์ ในมหาสมุทรแอตแลนติกภาคตะวันตกไปถึงตอนใต้ของรัฐฟลอริดาและเปอร์โตริโก อาณาเขตลึกลับที่ปัจจุบันยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าเหตุใดทุกสิ่งที่ผ่านไปบริเวณนั้นจึงได้หายสาบสูญไป เสมือนไม่ได้มีตัวตนอยู่บนโลกนี้ นักวิทยาศาสตร์ นักสมุทรวิทยา และผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ต่างก็พยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น หนึ่งในทฤษฎีที่ใช้อธิบายก็คือ เป็นไปได้ว่าอาจมีมนุษย์ต่างดาว หรือมนุษย์ที่อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรบริเวณนั้น ต้องการขโมยเรือหรือเครื่องบิน และสิ่งมีชีวิตลงไปใต้มหาสมุทรเพื่อศึกษาหรือทดลองบางอย่าง ข้อสันนิษฐานนี้ก็สอดคล้องกับรายงานที่ว่ามีผู้พบเห็นจานบินลึกลับร่อนไปร่อนมาเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอยู่หลายครั้ง สี่ Easter Islands ยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอีสเตอร์ เกาะอีสเตอร์มหาสมุทรแปซิฟิกในประเทศชิลี เกาะปริศนาโดดเดี่ยวกลางมหาสมุทร กลับมีรูปสลักหินลึกลับขนาดมหึมามากกว่า แปดร้อย รูป เรียงรายอยู่เต็มเกาะที่ไม่มีคนอยู่อาศัย มีผู้อธิบายว่าเป็นฝีมือของชาวพื้นเมืองโพลีนีเชียน ที่เข้ามาตั้งรกรากในปีคศสี่ร้อย แต่ด้วยวิวัฒนาการในอดีตนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ว่ามนุษย์จะสามารถลากหินหนักกว่า เจ็ดสิบห้า ตันมาตั้งตามชายฝั่งได้ ห้า แซกไซวามาน กำแพงหินป้อมปราการยักษ์ ตั้งอยู่ที่เมืองคัสโค ประเทศเปรู แซกไซวามาน เป็นกำแพงหินประหลาดที่ขนาดใหญ่โตมโหฬาร แต่ละก้อนสูงกว่า หก เมตร ยาวสุด สี่ร้อย เมตร คาดว่าสร้างในช่วงปีคศเก้าร้อยถึงหนึ่งพัน สองร้อย ความพิเศษของมันก็คือ หินแต่ละก้อนมีรอยตัดที่ปราณีต ราวกับตัดด้วยเครื่องมือทันสมัย นักวิจัยส่วนมากเชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นป้อมปราการ แต่คำถามก็คือ วิธีการสร้างและการขนย้ายหินปูนหนักราว สองร้อย ตัน มายังหุบเขานั้น คนโบราณเขาทำได้อย่างไรกัน หก สโตนเฮนจ์ กลุ่มหินปริศนาแห่งอังกฤษ ตั้งอยู่ในทุ่งราบซัลลิสเบอรีตอนใต้ของอังกฤษ มีจำนวนแท่งหินทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ก้อน ตั้งเรียงเป็นวงกลมซ้อนกันสามวง และวางเรียงในลักษณะที่ต่างกัน ทั้งวางนอน วางพาดกัน และวางตั้งขึ้น นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณอายุของหินกลุ่มนี้ พบว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ สามพัน ถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล เรื่องที่น่าสนใจก็คือ หินแต่ละก้อนแต่ละชั้นนั้นมีอายุไม่เท่ากัน และถูกนำมาจากต่างสถานที่ต่างยุคกัน บริเวณที่ราบดังกล่าวไม่มีก้อนหินขนาดมหึมานี้อยู่เลย ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคือมาจากทุ่งมาลโบโรที่อยู่ไกลออกไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร คำถามก็คือ ในสมัยนั้นไม่น่ามีเครื่องทุ่นแรงที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน รวมถึงการนำหินมาขัดมาแต่งให้มีความเหลี่ยมความมน มีสลักและเดือยซึ่งจะทำให้หินพาดกันได้อย่างพอดี ว่ากันว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลก โดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยในการสร้าง บ้างก็ว่าเป็นผลงานศิลปะของยักษ์ในยุคก่อน เจ็ด Nazca Lines ลายเส้นขนาดยักษ์สร้างขึ้นเพื่อให้มองลงมาจากฟ้า ลายเส้นลึกลับกลางทะเลทรายนาสคาในประเทศเปรู ลักษณะมีการขีดเน้นอย่างจงใจและประณีต ขนาดใหญ่โตถึง สองร้อย เมตร และรูปทั้งหมดครอบคลุมเนื้อที่กว่า ห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ท้าทายแดด ลมฝนเป็นเวลากว่า สองพัน ปี มีตั้งแต่ภาพวาดง่ายๆ อย่างรูปทรงเรขาคณิตทั่วไป จนถึงภาพสัตว์ประเภทต่างๆ ทั้งนก ปลาวาฬ ลิง แมงมุม นกฮัมมิ่งเบิร์ด ซึ่งประเทศเปรูไม่มีนกชนิดนี้ คาดอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล แม้จะเป็นลายเส้นง่ายๆ แต่ก็ต้องใช้เวลาและการวางแผนเป็นอย่างมาก เพราะจะต้องมองให้เห็นชัดเจนจากท้องฟ้า มองจากพื้นดินจะเห็นเป็นเพียงคลองหรือถนนเท่านั้น บางเส้นลากยาวไปไกลพาดข้ามภูเขา ปัจจุบันยังคงเป็นปริศนาว่าเหตุใดชาวนัสคาจึงต้องทุ่มเทวาดภาพสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่อาจมองเห็นได้ แปด เดนเดรา Temple สิ่งประดิษฐ์ผิดยุค ภายในวิหารเดนเดราของชาวไอคุปประเทศอียิปต์ ปรากฏภาพสลักของสิ่งที่ไม่น่าจะมีในสมัยนั้น นั่นก็คือหลอดไฟฟ้า ทั้งๆที่กว่าเราจะมีหลอดไฟใช้ ก็หลังจากที่โทมัส อันวาเอดิสันเขาค้นพบนั่นแหละ ในภาพสลักยังมีรูปตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกด้วย สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ยังไปสอดคล้องกับเรื่องที่ว่า ภายในพีระมิดไม่มีคราบเขม่าวควันไฟใดๆเลย ทั้งที่ภายในนั้นมืดมาก และยากต่อการสร้าง หรือวาดภาพในที่ที่มืดทึบขนาดนั้น อย่างไรก็ตาม หากนี่ไม่ใช่วิทยาการอันก้าวหน้าแล้ว ภาพสลักนี้อาจมีความหมายอย่างอื่นในเชิงสัญลักษณ์ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลอดไฟเลยก็ได้ เก้า Pyramids of Giza มหาพีระมิดเมืองกีซา บนโลกใบนี้มีพีระมิดถูกสร้างขึ้นมามากมายหลายประเทศ กระจายอยู่ทั่วโลก ทั้งที่คนในสมัยก่อนไม่น่ามีการเดินทางไปมาหาสู่กัน แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้ง่ายๆ แต่พีระมิดที่โด่งดังที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยุคเก่าของโลกเพียงหนึ่งเดียวที่คงสภาพสมบูรณ์มาถึงยุคปัจจุบัน ก็คือพีระมิดแห่งเมืองกีซ่านั่นเอง พีระมิดแห่งเมืองกีซ่าสร้างมาประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีมาแล้ว สร้างด้วยหินทรายตัดเป็นแท่งหนักประมาณก้อนละสองตัน มากกว่า สองล้านก้อน บางก้อนหนักถึง สิบหก ตัน ซ้อนกันไปเรื่อยๆ จึงทำให้มันมีความคงทน เชื่อกันว่าอยู่ได้นานถึง ห้าพัน ปี แม้จะถูกใช้เป็นสุสานฝังพระศพของฟาโรห์ แต่ความลับมากมายของมันก็ยังไม่ถูกไขกระจ่าง ทั้งเรื่องวิธีการสร้างที่ดูแล้วล้ำหน้ากว่าผู้คนในสมัยนั้นมาก และทิศทางที่กลุ่มพีระมิดหันหน้าไปทางกลุ่มดาวโอไรออน คล้ายกับว่าจะบอกถึงทิศทางของดวงดาวนอกโลก สิบ เตโอติฮวากัน เมืองโบราณที่ไม่รู้ว่าใครสร้าง ตั้งอยู่ที่ประเทศเม็กซิโก ตั้งอยู่ห่างจากเม็กซิโกซิตี้ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร เตโอติฮวากันแปลว่ากรุงเทพ หรือ City of the Gods นั่นเอง เป็นเมืองโบราณยุคเมโสอเมริกัน ที่ชาวแอซเท็กมาค้นพบเข้า และตั้งชื่อเมืองให้ ตอนที่มาพบนั้นที่นี่ก็เป็นเมืองร้างอยู่แล้ว จึงไม่อาจรู้ได้ว่าใครสร้างไว้กันแน่ นักโบราณคดีคาดกันว่าที่นี่น่าจะมีอายุประมาณ สองพัน กว่าปี มีการเริ่มต้นตั้งถิ่นฐานเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล และน่าจะเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรบริเวณนี้ และมีผู้คนอาศัยอยู่เกินแสนคนเลยทีเดียว จากซากโบราณสถานนั้น มีการค้นพบเครื่องมือ จิตรกรรมฝาผนัง ระบบคมนาคม และการทำเกษตรกรรมที่มีการใช้อุปกรณ์ก้าวหน้ามากในยุคนั้น แต่ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของเมืองนี้ก็คือพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ และพีระมิดแห่งดวงจันทร์ โดยเฉพาะพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์นั้นมีขนาดใหญ่โตมโหฬารมาก แต่ยังมีความสูงเพียงครึ่งเดียวของมหาพีระมิดของเมืองกิซา ที่สำคัญมันยังถูกสร้างโดยวาง layout ที่เดียวกันกับพีระมิดที่อียิปต์อีกด้วย คือเป็นแนวเรียงกันตามกลุ่มดาวโอไรออนนั่นเอง นี่จะเป็นเหตุบังเอิญเกินไปหน่อยหรือเปล่า
หากชอบ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตามกันด้วยนะคะ